สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาแกะกล่องนะครับเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันผมสั่งยี่ห้อเป็นของ Tefal มานะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สองนะครับเครื่องแรกที่ซื้อมาเป็นของไม่มีแบรนด์นะครับผลิตที่จีนนะครับก็ใช้มาได้เป็นปีกว่าแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่รอบนี้นะครับก็เลยเลือกเป็นของ Tefal จริงๆในตลาดก็มีหลายยี่ห้อนะครับแล้วก็ ยี่ห้อเดียวกันเองนะครับก็มีอยู่หลายรุ่นเลยนะครับตัวนี้ผมเลือกเป็นรุ่นนี้ครับมันเป็นไซส์ใหญ่ดีอะ สี่จุดสอง ลิตรเลยนะครับเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล มาดูข้างในกันครับเพื่อนๆมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเพิ่งได้ของวันนี้เองนะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ เป็น Easy Fry รุ่นนี้นะเพื่อนๆมันเป็นรุ่น อี วาย นะครับ อี วาย สี่ศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เพื่อนๆเครื่องใหญ่มากเลยนะครับจัมโบ้มากๆเลยเพราะว่าไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ อืม ในกล่องนอกจากตัวเครื่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตัวสายไฟเขาก็ยาวอยู่นะเพื่อนๆ น่าจะประมาณหนึ่งเมตรนะครับยาวกว่ารุ่นแรกที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็ ปลั๊กนี่เป็นปลั๊กไฟบ้านเราเลยรุ่นของจีนที่ผมซื้อมานะครับเป็นปลั๊กแบบต้องต้องแปลงด้วยนะครับแบบเป็นปลั๊กที่แบบใช้กับไฟของจีนเลยนะครับมาใช้กับบ้านเราไม่ได้ ตัวนี้เขาเคลือบแบบว่าเป็นเทฟลอนอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับ เป็นตะแกรง ถอดออกมาล้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ ล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดง่ายๆนะครับ ตัวนี้พอเราใส่ลงไปมันก็จะ มีพื้นที่นะครับ มีพื้นที่ด้านล่างให้พวกเวลาเราเอาไปอบนะครับ พวกน้ำมันมันก็จะไหลลงไปด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็คือยกขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็ทำความสะอาดได้ ตัวนี้ถ้าเทียบขนาดนะครับเพื่อนๆ เทียบขนาดตัวนี้มันเป็นขนาดที่แบบว่าหนึ่ง หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับ จุดที่ต้องดูคือตัวนี้นะเพื่อนๆ ใครที่แบบว่าซื้อใหม่ไปตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นยางนะครับ ยางตรงเนี้ยให้เราแกะออกก่อนนะ เนี่ย อันนี้ครับ มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ถ้าใครเผลอเอาไปอบทั้งเนี้ย มันจะ ยางมันจะไหม้นะเพื่อนๆ ตรงเนี้ย ตรงนี้แกะออกได้นะครับ เนี่ย ต้องแกะยางนี้ออกก่อน ความพิเศษของเครื่องนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงหน้าจอนะเพื่อนๆ มันเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ เป็นดิจิตอล มันไม่ได้เป็นแบบหมุนๆเหมือนรุ่นเก่าที่ผมใช้นะครับ เมนูก็เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาลองดูก่อนเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองทำเมนูก่อนว่าเมนูแรกจะทำอะไรไม่แน่ใจ ตอนนี้ลองมาแกะกล่องดูก่อนนะครับ ของเพิ่งมา เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ว่า อ่าผมจะทำเมนูอะไรบ้างเพื่อนๆ